갑자기 내게 나타나준 너.
ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทา
도 할 수 가 없 었 지.
ดูแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเห็นไหมคะ รึบ
첫눈에 반한다는 이야기가 널
อันยัง สวัสดีค่ะโอนะคะ จากช่อง Oh My Makeup Room ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการแต่งหน้านะคะ แล้วก็รีวิวผลิตภัณฑ์วันนี้นะคะ โอกลับมาหน้าสดอีกแล้ว ไม่ใช่อะไรเลย คือมาลองผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเต้นเต้นนี่เลยนะคะ เป็น cushion ตัวใหม่ของจองแซมุนนะคะ ก็คือ Masterclass Radiant Cushion นะคะ เพิ่งออกมาใหม่สดๆ ร้อนๆ เมื่อตอนต้นเดือนกันยานี้เองนะคะ โอก็ไปซื้อมาเมื่อตอนต้นเดือน นี่ก็จะสิ้นเดือนแล้ว เพิ่งจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ คือไปใช้มาก่อนไง เราจะได้รู้ว่า มันมีข้อดีข้อแบบมันไม่โอเคยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เผื่อเพื่อนๆกำลังตัดสินใจจะซื้อดีไม่ซื้อดีซื้อดีไม่ซื้อดี เพราะจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเขาขายดีนะ ขายดีมาก คือถึงขั้นต้องแบบว่า pre-order ต้องสั่งกันไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าของมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ส่งของให้กับลูกค้า โชคดีไง คือไปซื้อเนี่ยเป็นตลับสุดท้ายวันนั้นไปซื้อที่สาขาสยามเซ็นเตอร์นะคะ ก็เลยได้มาตลับเหมือนแบบดีใจมากเลยเนี่ยโอ้ตลับสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้มันมีข้อดีข้อเด่นยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็ในเรื่องของแพคเกจจิ้งจะเห็นได้ว่าหรูหรามาเห่ามากนะคะ เป็นสี rose gold นะคะ ตัวกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้สีเดียวกันเลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ ก็สวยดูแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในความสวยของเขาเนี่ยก็จะเลอะรอยนิ้วมือง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใครมาแบบแกซื้อ cushion มาใหม่ใช่ไหม แกขอฉันดูหน่อยสิอะไรเงี้ย บอกได้แป๊บหนึ่ง <laughs> ถูถูถูต้องเช็ดเช็ดก่อนนะ ส่งให้เพื่อนดูเดี๋ยวน่าเกลียดเป็นรอยนิ้วมืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เรามาเปิดดูข้างในดีกว่านะคะ ข้างในก็เป็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนะคะ พับหาย พับอยู่นี่ นี่พับก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมเนาะ ก็จะเข้ามุมได้ง่ายๆ แล้วก็ตัว พับก็จะเป็นนิ่มๆนะคะ แล้วก็เปิดมา ฟึบ นี่จะเป็นตัวเนื้อ cushion ของโอใช้สีวานิลานะคะ สีเบอร์2เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักเวลาจุ่ม cushion เสร็จปุ๊บก็ต้องเอามาถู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 ตามสไตล์ concept ของคุณจองเขานะคะ ก็ในหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ จะมี cushion นะคะ มีตลับอันนี้ แล้วก็มีตัวเนื้อ cushion นะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็น refill นี่ค่ะ refill เนาะมาด้วยราคา 1,800 บาท แต่ว่าเหมือนตอนไปซื้อรู้สึกจะลด 10 หรือ 15% เนี่ยแหละค่ะ ก็ถือว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่นะ ประมาณ 1,700 1,800 แต่ว่าแบบเหมือนได้ 2 อันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้จะปกปิดได้ดีไหมให้ผิวแบบไหนไหมอยู่นานไหมตกล่องไหมหน้ามันไหมอุ้ยแบบหน้าสวยเป็นธรรมชาติเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่านะคะ งั้นเรามาดูกันเลยค่ะ มาค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยขอลงสเปรย์น้ำแร่ก่อนเนาะ เพราะว่าวันนี้ ลงเซรั่มมาตั้งแต่เช้าแล้ว ไม่ได้ลงครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลง primer เนาะ วันนี้ไม่ได้ไปไหน ตั้งใจมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอย่างเดียวเลยค่ะ วันนี้แต่งหน้าอยู่บ้าน <laughs> โอเค มาดูผิวกันก่อนนะคะ ก็คือโอจะเป็นคนที่มีฝ้ากระนะคะ เห็นไหมคะ จางๆนิดนึงนะคะ แล้วก็รอยประสบการณ์ <laughs> รอยอะไรเงี้ยเยอะนะคะ ก็จะมีใต้ตาแล้วก็หน้าผากนะคะ ผิวก็จะมีจุดด่างดำนะคะ จุดแดงจุดดำจุดอะไร คือไม่ได้สวยเหมือนอ้ำไม่ได้ผิวดีแบบว่าแบบใหม่ดาวิกาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนาะเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์กันนิดนึง เพราะว่าเราจะได้ปกปิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนี่ ปึ๊บ นะคะ วันนี้เดี๋ยวโอเนี่ยจะลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บให้เห็นความแตกต่างระหว่างข้างที่ทากับข้างที่ยังไม่ทานะคะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะลงทั่วหน้า พอลงทั่วหน้าเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะลงแป้งนะคะ แค่ครึ่งหน้าให้ดูว่าครึ่งที่ลงแป้งกับครึ่งที่ไม่ลงแป้งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย คือเนี่ยจิ้มนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเนื้อของคุชชั่นเนี่ยติดมาที่ฟองน้ำนะคะ ก็ถูๆ ไม่ต้องจุ่มเยอะนะคะ เพราะว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะฉ่ำนะคะ แตะทีละนิด ก็คือ concept คือจุ่ม ถู ถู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 นะคะ แล้วก็มา tap ที่หน้านะคะ แล้วก็เขาบอกให้ปาดเลย ก็คือเนี้ยค่ะ กดปาด กดปาด กดปาดได้เลยเนี่ยค่ะ แล้วก็กดปาด นะคะ เราจะอาจจะคุ้นเคยกับการที่แบบว่าลง cushion ลงอะไรอย่างเงี้ยแบบ อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เขาให้แบบว่ากดปาดได้เลยค่ะคุณน้องค่ะพี่ BA เขาบอกมา ไม่รู้เรากับ BA ใครอายุเหมือนเราน่าจะอายุเยอะกว่าเขาก็เรียกเรา คุณน้อง กดปาดเห็นไหมคะว่าแค่ปั๊มเดียวแบบเมื่อกี้อะค่ะที่จุ่มเนี่ยแค่ครั้งเดียวนะคะ เห็นไหมคะว่าแทบจะ ได้ครึ่งหน้าละปึ๊บ ฟึบ นี่นะคะ อาจจะมีเสียงนะคะ Sound Effect ข้างห้อง ตึ๊บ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  คือต้องบอกว่า ไม่ต้องจุ่มเยอะนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งจุ่มเยอะเนี่ยมันจะให้ เนื้อที่เวลาเราทามาแล้วเนี่ยมันดูหนาดูเหมือนโบกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆแตะจุ่มแล้วก็ฝนแล้วก็มาแตะที่ผิวนะคะ เห็นไหมคะว่าแค่ครั้งเดียวนี้ก็ทาได้เกือบ นี่เลยทั่วแล้วนะคะ ฟึบ เป็นไงมั่งคะ นี่นะ นี่ครึ่งหนึ่งนะคะ แบบบางๆ เพราะก่อนหน้านี้คือเคยลองแบบตอนนั้น กดแรงมากครั้งหนึ่งปุ๊บขึ้นมาหูหน้าแบบ หน้าดูหนาเลย อันนี้คือเราก็เลยได้ประสบการณ์แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบเริ่มที่บางๆก่อน เพราะว่าตัวฟองน้ำของไอตัวฟองน้ำของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ หมายถึงว่า พอเวลาแตะไปปุ๊บเนี่ยมันแบบ มันยังไงอ่ะมันเขาจะเรียกว่าอะไรนะ ไม่กินเหรอ หรือว่ากินหรือคือเราไม่รู้ไง แต่เรามีความรู้สึกว่ามันแค่ครั้งเดียวมันก็ใช้ได้ทั่วแล้วอะไรเงี้ยค่ะ พอมาถึงตรงนี้เราก็แถบเอานะคะ เห็นไหมคะว่า ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทา ดูแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เห็นไหมคะ รึบ ปึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ค่ะ นี่ก็จะให้ผิวที่เนียนขึ้นนะคะ ถ้าสังเกตเห็นไหมคะว่าผิวจะดูเนียนขึ้น เป็น cushion ที่เนี่ยค่ะ ตอนลงก็รู้เลยว่าเกลี่ยง่ายมาก เพราะว่าถ้ามันเกลี่ยยากเนี่ย บางทีตอนที่เรากดปาดปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ไปแล้วมันจะไม่เรียบ แต่ว่าตัวเนื้อ cushion ของ Masterclass Radiant ตัวเนี้ยก็คือมันจะเหมือนมีความฉ่ำเนาะ มีความฉ่ำตัวเนื้อ cushion ของเขาอะค่ะ พอเวลาเกลี่ยปุ๊บเนี่ย มันจะเรียบเนียนนะคะ นี่ฟึบฟึบ เป็นไง แตกต่างกันอยู่นะ ทากับไม่ทานะคะ อันนี้คือลงแบบบางๆนะคะ ลงแบบเบาๆบางๆ แบบชั้นเดียวนะคะ ฟึบฟึบ ก็จะให้ ความรู้สึกแบบเบาสบายนะคะ มีผิวแบบว่าดูผิวฉ่ำๆ ดูผิวโกลโกลนะคะ นี่ แต่ถามว่าปิดฝ้ากระแบบหมดไหมก็ยังตรงนี้ค่ะยังเห็นฝ้ากระอยู่นะคะ แล้วก็ ส่วน รอยดำรอย อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังเห็นอยู่ถามว่าปกปิดแบบหุยกลิปเลยไหมอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้กลิปขนาดนั้นนะคะงั้นเดี๋ยวขอลงเพิ่มอีกนิดนึงเนาะ เบาๆนะเบาๆนะเบานะเดี๋ยวหนานะ แล้วก็ฝน จุดไหนที่เราต้องการที่จะแบบ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่ามันจะเป็นแบบถ้าสมมุติเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นวงเป็นวงเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันเป็นวงปุ๊บเราต้องเกลี่ยให้ดีนะคะ ค่อยๆค่อยๆ คือใครบอกว่าใช้ cushion แล้วแบบใช้เวลาน้อยสำหรับตัวนี้โอว่าเนื่องจากว่าเนื้อ cushion มันค่อนข้างฉ่ำเนอะเพราะฉะนั้นน่ะ เวลาใช้ปุ๊บอ่ะก็คืออาจจะต้องแบบว่านิดนึงนะคะกดให้แบบว่า ให้มันเสมอกันนิดนึง โอเค อุ้ยดูดีขึ้นมา เห็นไหมคะว่าดูดีขึ้นมาเทียบสี ดูแตกต่างกันเลยนะคะมันให้เหมือนว่าแบบ ตัว เนื้อสีเนี่ยมันเหมือนว่าเป็นการปรับสีผิวให้เราด้วยนะคะ ฟึบฟึบโอเคงั้นเราเห็นแล้วว่า ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทาเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันอีกทีนึงค่ะ งั้นเดี๋ยวโอขอลงอีกข้างหนึ่งนะ <laughs> ขอลงอีกข้างหนึ่งนะคะจะได้ดูว่าลงเต็มหน้าแล้วเป็นยังไงนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고
หลังจากที่ทา cushion ทั่วหน้าแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยผ่องเนาะผ่องไหม เดี๋ยวโอจะลงนะคะแป้งฝุ่นครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งนี้จะลงแป้งฝุ่นครึ่งนี้จะไม่ลงแป้งฝุ่นนะคะเพื่อให้เห็นการเปรียบเทียบกันว่าลงแป้งหรือไม่ลงแป้งดีกว่านะคะงั้นเดี๋ยวขอไปแต่งหน้านะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมากันอีกทีนึงค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลงแป้งฝุ่นกันครึ่งหน้านะคะจะใช้แป้งฝุ่นของศรีจันทร์เนาะ รู้สึกว่าจะ ตัวคุชชั่นจะตกล่องนะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยเหมือนตกล่องเนาะ เดี๋ยวขอเกลี่ยนิดนึงนะคะ คุชชั่นตกล่อง
내 너 때문에
บอกแล้วไงมีรอยอารยธรรมเยอะ
I'm going, going, going crazy.
โอเค
Going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going, going, going crazy. 오늘은 너에게 내 맘 고백할게.
เป็นไงมั่งคะหลังจากแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห แทบจะจำกันไม่ได้เลย นึกไม่ถึงป้าคนเมื่อกี้นี้เนาะที่มารีวิวเมื่อกี้เนี้ยนึกไม่ถึงเลยเนาะเห็นแล้วอยากจะแต่งหน้าแบบ แต่งหน้าอยู่บ้านอย่างนี้ทุกวันก็น่าจะดีนะคะ เวลาสามีกลับมาโอ้ เมียสวยเมียสวยทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้นอกเรื่องแล้วนะคะ งั้นเรากลับมาดูผิวที่ลง cushion กันดีกว่านะคะ ก็เหมือนเดิมคือข้างนี้คือข้างที่ลงแป้งฝุ่น ข้างนี้ก็ไม่ได้ลงแป้งนะคะ งั้นเรามาดูใกล้ๆกันอีก แต่งหน้าเหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนกันทุกอย่างเลย ชึ่ง จะเห็นได้ว่าข้างที่เซตแป้งเนี่ยน่าจะเนียนนะคะ เห็นไหมคะ นี่น่าจะเนียนนะคะ ส่วนข้างที่ไม่เซตแป้งเห็นไหมคะ มันจะดูแบบดูฉ่ำๆดู glow glow นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีเหมือนแบบมีเงา นะคะ ถ้าถามส่วนตัวแล้วชอบแบบไหน โอ้ชอบข้างที่ลงแป้งฝุ่น คือให้ความรู้สึกว่า ผิวเนียน ให้ความรู้สึกแบบ ดูหน้าไม่เหนื่อยอะค่ะ คือการที่เราจะมีผิวแบบ glass skin เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่า สภาพอากาศเมืองไทยอ่ะมันไม่ตอบโจทย์กับ glass skin นะ ถ้าเกิดเราออกไปแบบร้อนๆ ไปเดินเจเจ ไปเดินตลาดต้นไม้อบอบอ้าวอ้าว glass skin นี่ออกมานี่หน้าเมือกเลยนะคะ ก็ถ้าแนะนำคืออาจจะลง cushion แล้วถ้าอยากได้ความเนียนก็คือให้ลงด้วยแป้งฝุ่นนะคะ แต่ถามว่าพอลงด้วยแป้งฝุ่นเนี่ยมันจะดู matte เกินไปไหม มันก็ไม่ได้ดู matte จนเกินไปนะคะ แต่โอชอบลงแบบแป้งฝุ่นมากกว่า ไหนๆโอก็ลองมาก่อนหน้านี้แล้วสักระยะหนึ่งนะคะ จน สรุปเป็นข้อๆได้เลยดีกว่านะคะสำหรับข้อดีของเขาเนี่ยตัว cushion เนี่ย คือโอเป็นคนผิวแห้ง ใช้ cushion ตัวนี้ถามว่าโอเคไหมโอเคเลย เพราะว่ามันให้ความรู้สึกที่เกลี่ยง่ายนะคะ ก็คือปาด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 ได้ ไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยผิวเรามันดูแห้ง ผิวเรามันอะไรอย่างนี้เปล่า มันให้ความ glow ความฉ่ำอันนี้คือโอเคตอบโจทย์เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการปกปิดก็คือได้จนถึง เบาบางไปจนถึงปานกลางนะคะ จะเห็นได้ว่าการปกปิดของเขาก็ยังเห็นฝ้ากระอยู่นะคะ นี่นะคะ ปุ๊บฝ้ากระ ก็ยังมีจุดรอยดำไม่ได้แบบหูทาปุ๊บเนียนกริบเพราะว่าเราโบก cushion ตัวนี้เราจะเหมือนแบบใช้เขาในลักษณะของคืออยากให้ผิวแลดูธรรมชาติ ผิวดูสุขภาพดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่โบกให้มันหนาจนเกินไปนะคะ ก็แบบนี้เลย ปึ๊บ อ่ะก็จะได้ผิวสวยแบบอย่างเงี้ยเนียนแบบธรรมชาติแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ สีถามว่าสีโอเคกับเราไหมคือเราเป็นคนผิวออกไปทางขาวเหลืองเพราะฉะนั้นนะสีที่ใช้ได้ของเขาก็เป็นสีวานิลาเนี่ยก็คือถามว่าโอเคไหมก็คือโอเคเลยนะคะเรื่องราคาก็ 1,800 บาทเนาะได้ส่วนลด 10-15% แล้วแต่ก็มีทั้งตลับแล้วก็ refill นะคะ ก็โดยรวมคือโอเคแต่มันไม่มีมันก็จะมีข้อไม่โอเคก็คือ 1 สีมันน้อยเกินคุณจองเขาคงคิดว่าคนไทยเป็นผิวแบบ เกาหลีเนาะสีก็ถ้าคนไหนที่มีสีผิวเข้มแบบน้ำผึ้งอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องรอให้เขานำเข้าเข้ามานะคะว่ามีสีที่เข้มกว่านี้ไหมนะคะสีน้อยเกินไปนะคะ3สีมันไม่พอนะคะแล้วก็ในส่วนของการตกล่อง ทาไปสักพักหนึ่งนะคะก็คือจะมีการตกล่องแนะนำต้องเซตแป้งฝุ่นนะคะถ้าไม่เซตแป้งฝุ่นเนี่ยบางครั้งคือเราเป็นคนที่มีรู้รอยประสบการณ์ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มมีร่องมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เริ่มคือมีมานานแล้วร่องเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาทาคุชชั่นปุ๊บเนี่ยมันก็จะอาจมีการตกร่องแล้วก็เป็นคราบที่เปลือกตาเพราะฉะนั้นเวลา ทาก็ต้องเกลี่ยๆต้องคอยเกลี่ยๆกันนิดนึงนะคะในส่วนของอื่นๆมีอะไรอีกคือ อยู่ทนไหมต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้อยู่ทน24ชั่วโมงนะคือสมมุติถ้าเราแต่งไปจนถึงเช้าตอนเย็นกลับมาเราก็มีความรู้สึกว่า มันก็มีหลุดไปบ้างนะแต่ถามว่ามันไหมสำหรับโอเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้ามันไหมก็คือมันโดยปกติตามธรรมชาติอยู่แล้วก็จะมีความมันออกมาบ้างแต่ไม่ได้มันแบบหน้าเมือกนะคะแต่สำหรับข้างที่ ไม่ได้ลงแป้งฝุ่นนะเวลาเรากลับมามันจะเหมือนแบบ หน้าเหนื่อย หน้าแบบวันนี้แบบเห็นไหมมันจะดูแบบ ถ้าเราแบบไม่เซ็ตแป้งนะเวลาเรากลับมามันจะแบบดูหน้าเหนื่อยหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศร้อนๆที่อบหรือว่าอะไรเงี้ยแนะนำให้เซ็ตแป้งฝุ่นจะดีกว่านะคะก็โดยรวมแล้ว ถ้าให้คะแนนก็ ให้ประมาณ7เต็ม10อะค่ะเพราะว่ามันก็จะมีข้อที่มันแบบ มันถามว่ามัน perfect 100% ไหมมันก็ไม่ได้แบบหุ้ย perfect 100% อะไรกันขนาดนั้นแต่ถามว่า ถ้าในบางวันที่เราอยากจะได้ผิวแบบนี้เราจะเลือก cushion ตัวนี้มาใช้แต่ถ้าบางวันที่เราต้องการผิวที่เนียนกว่านี้เราจะไปตัวอื่นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีข้อดีในการใช้ของแต่ละผลิตภัณฑ์นะคะอยากให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดูว่าเราต้องการ cushion แบบไหนเราต้องการผิวที่แต่งหน้าออกมาแล้วเป็นแบบไหนนะคะถ้ามันตอบโจทย์เราก็ ซื้อเลยค่ะนะคะแล้วก็สีได้อะไรได้อะไรเงี้ยค่ะก็ซื้อเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าคิดว่า คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะโอก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะก็อยากให้เป็นกำลังใจกันนิดนึงแล้วจะได้มีคลิปดีๆ ซื้อของมารีวิวอีกต่อไปนะคะต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไปรีดผ้าต่อ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ลืมบอกค่ะ จะบอกว่าโอมี Facebook กับ IG ด้วยนะคะ เป็นชื่อเดียวกันเลยค่ะ Oh My Makeup Room นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งโอก็มีรีวิวผลิตภัณฑ์โดยที่ไม่ได้ลงคลิป YouTube แบบนี้นะคะเผื่อเพื่อนๆสนใจไว้เราเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ อันยอง ไปจริงๆแล้วนะ